เรามาต่อกันเลยนะครับ ในบทนี้ผมก็จะขอพูดเรื่องของ comment ก่อนแล้วกัน comment คือเหมือนกับการ mark จุดเอาไว้ครับ อย่างเช่น เราจะ mark ว่า ตรงเนี้ยเราประกาศตัวแปรเอาไว้ ตรงเนี้ยคือส่วนที่เราแสดงผลเอาไว้ แต่จริงๆโปรแกรมเล็กแค่นี้มันไม่ต้อง comment ก็ได้นะฮะ แต่ว่าก็สอนไว้ก่อนเพราะพอเราเป็นโปรแกรมใหญ่แล้วการ comment นี่จะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์มาก ซึ่งในแต่ละภาษาก็จะมีวิธีการ comment ที่ต่างกันไปครับ ซึ่งในภาษานี้ถ้าเกิดเราจะ comment บรรทัดเดียวอย่างเช่น เราจะบอกว่า ab เนี่ยคือจำนวนเต็มแล้วก็นี่ครับเอ่อ slash สองอัน แล้วก็ตามด้วยตามด้วยสิ่งที่เราจะ comment เช่น a and b is integer เป็นการบอกบอกบอกว่าการลืมเหมือนการลืมบอก a และ b คือจำนวนเต็มนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือแล้วถามว่าส่วน comment เนี่ยจะไม่ถูกนำไป compile ครับ ไม่ว่าคุณจะเขียนอะไรบ้าบอคอแตกทั้งหลายอย่าง มันก็จะไม่ถูกนำไป compile ครับ สังเกตว่าก็จะรันได้ตามปกติ สังเกตครับก็ยังรันได้ตามปกติ เป็นเหมือนกับส่วนที่ mark ข้อมูลเอาไว้เฉยๆถ้าเกิดเราจะ comment หลายบรรทัดแล้วก็เปิดด้วย slash ดอกจัน แล้วก็ปิดด้วยดอกจัน slash อย่างเช่น this is the main program แล้วก็อะไรก็ว่าไปครับเต็มไปหมด อืม โอเคครับ ขอพูดเรื่องของ comment ก่อนแล้วกัน บทนี้ขอสั้นๆบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็พบกันในบทต่อไปครับ ขอบคุณครับ